อขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยครับแซ่บๆเลยทุกคนสักคำไหมครับเนี่ย ขอซดน้ำก่อนนะครับอื้อหือ อื้อหือ ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยครับทุกคนดูดิ น่ากินมากๆครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะดูดู กินเป็นถาดนะครับแซ่บๆเลยนะ อื้อหือ ราดเลยโอ้โห ป๊าดทุกคนดูดิ อื้อหือ ใครยังไม่เคยกินบ้างครับเนี่ยใครยังไม่เคยกินบ้างครับ อื้อหือดูดิ เดี๋ยวผมให้ดูนะ โอ้โห น้ำยาหยวกกล้วยหยวกกล้วยแบบที่จริงใจนะทุกคนจุกๆเลยนะอื้อหือ น่ากินมากๆขออนุญาตใช้มือนะครับก็ล้างมือก่อนกินข้าวทุกครั้งนะครับ ขอขยำเลยนะครับก่อนขยำก็นี่นะทุกคน ถั่วทอดถั่วทอด คลุกเลยนะอื้อหือ กรอบๆเลยนะคลุกไปเลย น้ำลายสอละ ผักก็ นิดหน่อยนะครับ อื้อหือ คลุกอย่างนี้เลยนะทุกคน อุ้ยดูดิ ดูดิทุกคนดูดิ อื้อหือ ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยครับแซ่บๆเลยทุกคนสักคำไหมครับเนี่ยโอ้ หิวข้าวมากๆเลย กินแล้วนะครับ อือหือ อุ้ยน่ะ กินอยู่ที่บ้านนะครับ อืมอืม หิวข้าวมาก อือหือ อืม แซ่บจริงๆ อืม ผักแพรวผักแพรวดูว่าผักไผ่ อุ้ยน่ะ อืมอืม อืม เส้นหมดแล้วนะครับทุกคน อืมอืม ขอตัวไปเติมเส้นก่อนนะครับทุกคน อุ้ยจะซานะ